สวัสดีค่ะพบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันจันทร์ที่ 6 ตุลาคม ราคาทองคำสปอตยังคงเดินหน้าปรับตัวขึ้นติดต่อกันเป็นสัปดาห์ที่ 7 แล้วก็ปีนี้ทำ all time high แล้ว 41 ครั้งนะคะ สัปดาห์ที่แล้วทำ all time high แตะ 3,896 ดอลลาร์นะคะ ให้ผลตอบแทนสูงถึง 48% สูงที่สุดในรอบ 46 ปีนะคะ ส่วนทองไทยสัปดาห์ที่แล้ว ปรับตัวขึ้นทำ all time high ที่ 59,550 บาทนะคะ ให้ผลตอบแทน 40% นะคะ ซึ่งวันศุกร์ราคาทองคำปิดตลาด 3,885 ดอลลาร์ เพิ่มขึ้น 30 ดอลลาร์จากวันพฤหัสนะคะทั้งสัปดาห์เนี่ยเพิ่มขึ้น 126 ดอลลาร์นะคะ เช้านี้ราคาทองคำยังเดินหน้าปรับตัวขึ้นต่อ แล้วก็ทำ all time high เป็นครั้งที่ 42 ของปีนี้แล้วนะคะปรับตัวขึ้นแตะ 3,920 ดอลลาร์ สามารถทะลุ แนวต้าน 3,900 ดอลลาร์ขึ้นมาได้อย่างง่ายดายนะคะ ซึ่งประเด็นเรื่อง government shutdown ก็เป็นประเด็นที่ อาจจะยืดเยื้อนะคะ วันนี้ก็เข้าเป็นวันที่ 6 แล้วค่ะ ซึ่งก็มีการประเมินว่าก็คงส่งผลบวกกับราคาทองคำเพราะว่าก็จะกระทบกับเศรษฐกิจอเมริกานะคะ ขึ้นอยู่กับว่า อาจจะยืดเยื้อมากน้อยแค่ไหนค่ะ ซึ่งถ้าดูจากการที่มี government shutdown ครั้งล่าสุด ที่มีการ ปิดหน่วยงานราชการยาวนานถึง 35 วันสมัยทรัมป์ 1.0 เนี่ยนะคะก็ทำให้ GDP อเมริกาเนี่ยหดตัว ลดลงไป 0.3% นะคะ ก็ต้องติดตามนะคะว่าดูแล้วเหมือนกับทางสองพรรคการเมืองริพับลิกันกับเดโมแครตก็ยังไม่สามารถคุยกันรู้เรื่องเกี่ยวกับร่างงบประมาณชั่วคราวนะคะ ซึ่ง ราคาทองคำนะคะก็ยังมีปัจจัยหนุนนะคะก็ยังมีแรงซื้อทองคำจากกองทุน ETF ทองคำเข้ามา สัปดาห์ที่แล้วเข้ามาซื้ออีก 9.16 ตันค่ะหลังจากที่วันศุกร์อาจจะมีการขายออกมาบ้าง 0.86 ตันค่ะ ประเด็นที่ต้องติดตามนะคะน่าจะเป็นเรื่องของ ร่างกฎหมายงบประมาณนะคะวันนี้ทางวุฒิสภาก็จะโหวต ตัวร่างกฎหมายงบประมาณชั่วคราวนะคะ ซึ่งจะเป็นการโหวต2ฉบับนะคะฉบับแรกก็จะเป็น ฉบับที่ทางพรรครีพับลิกันเนี่ย ทางสภาผู้แทนให้ความเห็นชอบแล้วนะคะอีกอันเป็น ของพรรคเดโมแครตนะคะซึ่งก็มีการประเมินว่าอาจไม่สามารถผ่านร่างงบประมาณได้นะคะ ซึ่งการผ่านร่างงบประมาณเนี่ยต้องใช้คะแนน2ใน3นะคะก็คือต้องใช้ถึง60เสียงจาก100เสียงมันรีพับลิกันอาจจะต้องอาศัยเสียงจากเดโมแครตเข้ามาโหวตอีกประมาณ8เสียงนะคะเพราะว่ามี1เสียงของรีพับลิกันกับ มีความเห็นตรงข้ามนะคะ ส่วนประเด็นที่ต้องติดตามสัปดาห์นี้อื่นๆนะมีการเปิดเผยรายงานการประชุมเฟด ในคืนวันพุธนะคะนี่เป็นการประชุมเฟดครั้งล่าสุดวันที่ 16-17 กันยายนครั้งนั้นเฟดตัดสินใจที่จะลดอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกของปีนี้นะคะมีการแถลงของเจ้าหน้าที่เฟดหลายท่านทีเดียวนะคะ แล้วก็มีข่าวว่าทางอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสจะมีการเจรจาสันติภาพกัน นะคะเพื่อยุติ สงครามในฉนวนกาซาในวันนี้ด้วยนะคะว่าติดตามดูว่าจะเจรจากันได้หรือเปล่านะแนวโน้มราคาทองคำก็มองว่า น่าจะปรับตัวขึ้นได้ต่อนะคะแต่สังเกตว่าตอนนี้เริ่มมีแรงเทขายออกมานะคะเพราะฉะนั้นยังอาจจะต้องระวังนะคะว่าเวลาปรับตัวขึ้นมาเนี่ยก็ยังไม่ต้องซื้อตามนะคะก็ มีแนวโน้มว่า อาจจะมีการปรับตัวลงเพราะว่าเครื่องมือทางเทคนิคเกิดสัญญาณที่เขาเรียกว่าซื้อมากเกินไป overbought นะครับ ระยะสั้นให้แนวรับ 3,870 ดอลลาร์ 3,860 ดอลลาร์นะคะส่วนแนวต้าน 3,920 ดอลลาร์และ 3,930 ดอลลาร์เป็นราคาเป้าหมายของฮั่วเซ่งเฮงที่ให้ไว้นะคะ ส่วนราคาทองแท่งของสมาคมขายออกวันเสาร์ 59,450 บาทเพิ่มขึ้น50 บาทค่ะ แนวรับ 59,500 บาท 59,400 บาทนะคะแนวต้าน 60,000 บาทนะคะแล้วก็ 60,100 บาทค่ะ กับวันนี้มีลุ้นนะคะว่าอาจจะเห็น 60,000 บาทแต่ว่าช่วงเช้านี้ก็ก่อนที่ราคาสมาคมจะประกาศก็ ราคาของฮั่วเซ่งเฮงเห็น 60,000 แล้วนะคะ สำหรับคำแนะนำการลงทุนนะคะมีอยู่ก็คงแนะนำเลทูฟิลันถือต่อไปได้นะคะลงทุนระยะสั้นอยากขายทำกำไรก็คงขายแค่บางส่วนก็พอนะคะประมาณ1ใน3นะคะหรือประมาณ ครึ่งหนึ่งก็ได้นะคะ ก็ประมาณเหนือกว่า 60,000 ขึ้นไปนะคะอาจจะขายแค่บางส่วนบางส่วนถือต่อไปรอลุ้นว่าทองคำก็มีแนวโน้มปรับตัวขึ้นนะคะโกลด์ฟิวเจอร์ย่อตัวลงมานะคะดูทอง spot หลัก 3,870 ดอลลาร์เข้าซื้อเก็งกำไรนะคะตัดขาดทุน 3,860 ดอลลาร์ โกลด์ไลฟิวเจอร์ซื้อเก็งกำไร 3,412 ดอลลาร์แล้วก็ตัดขาดทุน 3,900 ดอลลาร์ค่ะ สำหรับเงินบาท วันศุกร์มีการแข็งค่าขึ้น 24 สตางค์นะคะ32 บาท 20 สตางค์ค่ะเช้านี้เงินบาทกลับมาอ่อนค่าลงอีกนะคะประมาณ 20 สตางค์ได้นะก็ถือว่าเป็นปัจจัยหนุนราคาทองในประเทศนะคะทองสปอตขึ้นอีก เงินบาทมาช่วยอีกนะคะก็ได้รับอานิสงส์จาก2เด้งเลย เงินบาทแนวรับ 32 บาท 20 สตางค์นะคะแล้วก็แนวต้าน 32 บาท 60 สตางค์นะคะ สำหรับ USD Future สัญญาเดือนธันวาคมแนวรับ 32 บาทแล้วก็แนวต้าน 32 บาท 40 สตางค์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ